สมมุติว่าถ้าเราเนี่ยเอาน้ำมาธรรมดา น้ำมาธรรมดาหนึ่งขวดนะปกติก็กินก็ทานปกติเนี้ย แต่สมมุติว่าถ้าเราอ่ะ อยากจะเอาน้ำเนี่ย มาหล่อหลอม ทำให้มันเกิดสิ่งใหม่ ทำให้มันเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะหลังจากที่มันหล่อหลอม อยู่ในจุดที่มันเหมาะสมมากที่สุดแล้ว มันจะเกิดสิ่งใหม่ออกมา ทองทองจากทองแท่งกลายเป็นทองรูปพรรณเกิดเป็นสิ่งใหม่ออกมาได้ทันที น้ำก็เช่นเดียวกัน น้ำก็เช่นเดียวกันไม่ต่างอะไรจากทองรูปพรรณ น้ำ สามารถที่จะ หล่อหลอมและหลอมรวมออกมาเป็นน้ำแข็ง ออกมาเป็นน้ำแข็ง ให้กับเราได้ อ่าออกมาเป็นน้ำแข็งแต่ก่อนที่จะเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันจะต้องผ่านจุดเยือกแข็ง มันจะต้องผ่านจุดจุดเยือกแข็ง ใช้ระยะเวลาไม่ได้บอกว่าเอาน้ำเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะผมบอกผมอยากจะทำน้ำแข็งไงทุกคนบอกพี่แจ็คทำน้ำแข็งให้หน่อยผมอยากทำน้ำแข็งผมเอาน้ำแข็งใส่บล็อกแล้วผมเอาไปใส่ปุ๊บแล้วมันเย็นฟืดแข็งป้องแบบนั้นเลยได้ไหม ไม่ได้ เราสังเกตไหมว่ามันจะมีเรื่องของเวลาอยู่ เวลา เวลาจะมีจุดกลมๆจุดแรกอยู่ตรงนี้อ่ะจุดที่สองมาที่ปากกานี่คือเวลา น้ำอาจจะเปลี่ยนมาเป็นปากกาก็ได้ เพราะมันแข็งขึ้นแล้วอ่ะผมเอาไปเทใส่ปากกาแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นมันก็ออกมาเป็นทรงปากกานั่นแหละ เอาไปเทใส่ ในรูปแบบไหน ก็แข็งออกมาเป็นแบบนั้นแต่มันไม่ได้หมายความว่าน้ำหนึ่งขวด ใช้เวลาแค่หนึ่งวินาทีแล้วจะแข็งได้เลย มันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตู้เย็นขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในการฟรีซ แล้วมันถึงจะแข็งออกมา อ้าวพี่แจ็คแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของการสะสมความร่ำรวยล่ะ เกี่ยวยังไงพี่แจ็คเหมือนจะงงแล้วนะเนี่ยอืม เรื่องของการสะสม สะสมอะไรแล้วจะโชคดีอ่า สะสมอะไรแล้วจะร่ำรวย เนาะเราเคยสังเกตไหม